เจ้าเจ้าเบิ่งเตงเอ่อใหญ่บึ้ง
เบิ่งก่อนเนาะครับคือเบิ่งตีนก่อนเนาะ
ดินอืมขึ้นเบิ่งเตียงกัน เบิ่งเตงก็รู้ค่ะ
ปีหนึ่งสามแสนสาม จ่าย
ปีหนึ่งสามแสนสาม
จ่ายเจ
คนหนึ่ง คนหนึ่งสามแสนสาม
เออ
สองคน
ไปไปขึ้นขึ้น
แล้วกันได้
คือรถเมล์จะฟังลาวทุกคนต้องต้องกดเกิบไป ว้าวทุกคน เต็ม อันเลย ซ้ำซ้ำเขาเจ้าค้างมูเลย ไม่ได้ เมารถเลย
เป็นเปอร์ มันเป็นได้เลยอาการเป็นได้เลย
อาการเป็นได้เลย
สีแบบวินวินโ
ที่มาเหมา
เมารถ สบายดีอยู่ดีมีแหงเบิดสุขุสุคน ก็เดี๋ยวไปช่องบ่าวผู้ไทย วันนี้แต่งโต สีดลอแน่น้อยหนึ่งทุกคนเลยผิดปกติอยู่มื้อนี้ เตรียมเครื่องเตรียมของ อย่าไปนอนผู <laughs> สบายดีโล
สบายดี
อยู่ดีมีแหง จะพาบ่าวไผน้อยไปเที่ยวทุกคน ไปเพื่อไปเพื่อ
ไป
ไปเพื่อก็เอาดู
ไปโรงเรียน
เอา
ไปเพื่อเอามือ
ไปโรงเรียน
<laughs> ไปเพื่อไอ
ไปเรียน
ไปเวง พาเด็กน้อยไปนครหลวงเวียงจันทน์ เอฟ ซี ไทยเวียงจันทน์เผื่อเห็นก็ทักทายหน่อยเด้อ
สบายดีเด้อ
โอ้เงินลายอยู่บ่ไปเวียงจันทน์
กระเป๋าแวบเบิ่งไปใช้เบิ่งก่อน
ฮอดจะว่าเวียงจันทน์เนี่ยฮะ
อย่ามีหอด
เดี๋ยวเขาทิ่มกลางทางอยู่นี่ <laughs> ตกรถ
ตกรถเด้อเงินซ้ำนี่นะ ไปเวทุกคนเลย
ไปเวไปงานไม่ได้ไปเที่ยวด้วย
นั่นเลย อ่า การเหียนบ่อ่าเหียนบ่มีการสิ้นสุด
จะพาเพิ่น ไปเห็นเอ็นเล็บทุกคน
คำฟันของสาวผู้ไทย ไม่ได้เงินก็ไปกู้ไปยืมขามอยู่เป็น <laughs> ขามฟันทุกคนเอ้ยแต่เย็นนะเลย
เห็น เห็นมาตั้งเจอเปิดห้านวะเนี่ย
อืม
จะปิดไล่ห้าน ปิดตลอด
<laughs> ตั้งเจอเพิ่นห้าแล้วบัดนี้ว่าเขตครบครบหลักสูตรแล้ว
เปิดแน่ผมก็เป็นแล้ว
ผม
แต่งหน้าก็เป็นแล้วสักคิ้วก็เป็นแล้ว
อืม
เอ็นเล็บวะเนี่ยครบแล้วไหมเนี่ย
เสร็จแล้วแม่น
แต่จะเปลี่ยนไปอีกวะเนี่ย ฮะ
หมดชำนี้แล้วทุกคนเลย
เดี๋ยวพาเพิ่นไปเห็นชมโชยก่อนเลย เห็นเอ็นเล็บ คอยเฮ้เพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นว่าว่าไม่รู้เส้นทางนะคนเพิ่นไม่เคยไปเวียงจันทน์จักเทื่อนะ ก็เลยค่อยๆไปส่งไปส่งเขาก็กลับมาคืนทุกคน เอาลูกไปนำ ลูกก็จะปะนำเขายานเขาไม่เท่ากับ ปะไม่ได้ทุกคนผู้น้อยนะ มันไม่อยู่น้ำเพอเลยนอกจากอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ผู้อ้ายใครแน่อยู่น้ำเพอก็ได้ผู้อ้ายนะแล้วก็ต่างพาใครจะไปเที่ยวเนี่ยทุกคนเลย เอาซ้ำก็ได้ สี่คนเลย
นอนได้ไหน
สาม
ไปเที่ยว
เจ้าเจ้าเบิ่งเตงเอ่อใหญ่บึ้ง
เบิ่งก่อนนะครับคือเบิ่งตีนก่อนเนาะ
อืมขึ้นเบิ่งเตียงกัน
เบิ่งเตงก็รู้จัก
เอาช้องก็ได้เอาช้องก่อนก็ได้
อู้เมา
เนาะเอาซองก็ได้
มีเขาก็สี่คนเนาะ สามคนแล้วเขานอนเตียงเดียว
นี่ เออซองเตงซองก็ได้
เอาช้องก็ได้สิเท่าไหร่ก็
หกแสนหก
ปีนเท่าไหร่
สามแสนสาม
ปีหนึ่งสามแสนสาม จ่าย
ปีหนึ่ง
จ่ายเจ
คนหนึ่ง
คนหนึ่งสามแสนสาม
เออ
สองคน ก็ได้เหมือนคนนี้คนนี้
แม่นเบิดสี่คน
อุ้มเตียงเดียว
เดียวแฟน
แสนหก
ไป ไปรถไปรถไปรถมาเนี่ย ขอบเจอปูแหละปูมาส่ง ขอบเจอปูไว้บ๊ายบายปูด้วย ไปท้าพ่อเป็นมาส่งทุกคน มาส่งอยู่คิว
ชื่อเหรอจะมี
เมือเวียง
ลงคิวเลยวะ
เนี่ยลงคิวเลย ไปไปขึ้นขึ้น
แล้วกันได้เนาะ น้อยนะ เด้อ
พุทธเกิดมาได้จริงๆเรื่องนี้
ไหนใส่เสื้อไว้
เออ
แม่เด้อตามาเรียนเอา
อยู่เสือ
นี่
โอ้อยู่หน้าแท้ เอาอยู่หน้าเดี๋ยวบ่
ได้สบาย
เอาซะ
เขาเหลือถุงอยู่ก็ไม่เชื่อ
เนี่ยเสือนี่
ไม่ไง มาเด้อมาเลย
คือรถเมล์จะฟังเราทุกคนต้องต้องกดเกิบไป
อย่าเขาลาก
ต้องกดเกิบเป็นเธอกดเกิบ
มาเด้อมาเด้อ เออเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวสี่คนอยู่นี่
แม่น สี่คนนะ
อยากยังไปนั่งอีกอยากไอ้หุ่นอยู่ลังอะไร
บอกไม่อยู่แล้วคนน่ะ
จับไปดีๆอันนี้นะไม่ใช่อันนี้เป็นอันหนึ่งอีแหละนี่
อ่ะ อ่ะขับเมื่อขี่รถ
เมื่อกี้รถเขาไล่หลงเขาไล่หลงทุกที
ลัง
ฮะ จะไปจุดทาง
ครับ
อ๋อคือฮอนเลยปะ
อ๋อนี่เปิดแอร์นั่นดิ
พี่เสือ
เปิดแล้วเอาเขาไปเย็น ก็เย็นค่อยๆหนึ่ง
โอ้เอกอะ
อ๋อฮอนรถแล่นไม่ตึงเย็น
ไอ้วอตแอปได้มาพุ่งพอแล้วเราไปดูซีดีกันเนาะ ให้กับโซเบียเอา
เอาบิเอาบิ
ปีเจโปกับปีห้าโปกัน เอาบริโภคกับปีได้
ไปเวงเธอ แหวนนี่ตลอดเลยนะพ่อ ไปเวงไปชวนเธอเธอแหวนนี่ตลอด
เตียเตียฮาเชนเชโนเต็มเลยรถ โอ้ลายเอ้ยบ่ อ่าทุกคนเต็มแล้วบัดนี้ เต็มยัดเลยทั้งลุมทั้งเทิง รถมีสองชั้นหนึ่งติ
ลายเลยเนาะ
รับเป็นที่เรียบร้อยคนนี้ก็ได้
ขึ้นรถรับรถ
ลายแต่คนจีนคนเวียดทุกคนเลย สามโมงรถออกนะแต่เฮาฮอดฮอดเวงประมาณ ห้าโมงเช้าสี่โมงเช้าทุกคน
เรียกว่า
ตามอะไรก็ลงไปซื้อของกิน ที่ก็ไปซื้ออยู่ เซโนยันน้อยเยอะก่อนนะ เพราะว่าฮอดเซโนพุ่นประมาณ แปดเก้าโมงเลยถึงฮอด ยาเด็กน้อยหิวก็เลยซื้ออยู่เซโปนนี่ก่อน
ชูชีวิตขนาดชูชีวิต
สู้ชีวิตอะไรวะ
ชีวิตชูกับ <laughs> ชูชีวิตชูกับ
ปกติมันนี่เตียงนี่ได้
สองคน
สองคนแต่คนตอนนี้นอนสี่คน เอาไปอย่าเมาบัดสองเตียงกะ
ล้านหนึ่ง
ล้านสอง
ราคามันแพงคน
ราคาแต่คนละคนนอนแยกกันเอา
เข้าไปเลย
กินข้าวไหม
กินแต่เลยกินแต่เลย
กินโต
เอาโอ้เนาะ จะเอาเอาหนึ่งจะเอาก่อน หนึ่งเอา เขาคือมาข้างในเปิดไปอยู่ตรงตรงเครื่อง
เข้าหาไปอยู่ ไปกระเป๋าบ่
ไปตรงเครื่อง ใครจะได้นั่ง
เพื่อน้ำหอถือขึ้นมาน้ำ
ถึง
เจ้า กินน้ำลาย
เออหญ้าเหนียวได้ลูกเห็นบ่ มีกินน้ำลายได้
คนเนี้ยเปิ้ลเปิ้ลรถตัวรถรถเบรกอีกคันหนึ่งแต่มันได้ห้องน้ำส่วนตัวครับ
นี่ก็ได้คือกันนะนี่ก็
ได้เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้
ฮัลโหล ฮัลโหล
ได้ก็หญ้าท่ามีกินลายนะ
ฮัลโหลอยู่
กินพอได้อยู่รอดก่อนก็พอ
ยืนเหรอ
ข้างหน้าแต่ไม่เฮ็ด
ไม่เห็น ห้องน้ำเป็นแบบบอลลึกลงลุ่มได้
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
มาแล้ว
คือว่ากินอยู่ป่าเฮ้ย
ไม่คือ
ฮะ นี่คือ
ไปเชียงหลุด ไปเชียงขด
แย่เพื่อน
อืม
ว้าวแต่ละคน เต็ม อันเลย ซ้ำซ้ำเขาเจ้าค้างหมูเลย นั่นนะ นั่นนะ นั่งตาม ขนยางเลย
แม่นแล้ว
เต็มไปเลย เป็นเล็กกันเลย <laughs> คือเรียกว่าคนลายเนาะ เมารถเลย
เป็นเปอร์ มันเป็นได้เลยอาการเป็นได้เลย
อาการเป็นได้เลย
ชีแบบวิ่งวินโด
ที่มาเหมา
เมารถ <laughs> โอ้ยเสียน้องจ้ะเมื่อน้องนะมันมีได้เมา
มันยังน้อย
มันน้อย
มันยังน้อย
แต่เก่าแต่แต่เก่าแต่คือไปแต่มียาอยู่คือมีได้เมา
เนื้อเมาเลยจะบังรถแล้วไป
เปิ้ลเปิ้ลตอนตอนแต่เฮงไม่ได้ไปรถนี้ไปรถปัวรถรถตู้ตัวปัวซีซีเคว่ะไปรถนั้น ไปไว้มือมือนี้ก็ฮอดแล้ว เลิศน้อยเนาะเบา
มีแม่นอันนั้นไปเคออันนี้ไปไก่อันนี้นะ
อืม
นั่งรถนอนตื่นหนึ่งกะ <laughs> ยังไม่ฮอด <laughs> อันนั้นเป็นนั่งรถนอนตื่นหนึ่งฮอด เนาะ
อันนั้นเลือดชวัน
อืม
นี่รถเวียงจันทน์
อันนี้รถเวียงจันทน์ช่องถบกับสวรรค์ จังหวัดเวียงจันทน์
เมาแล้วเอเลยบัดนี้ บัดนี้เราก็มาฮอดนครหลวงเวียงจันทน์แล้ว ขี่รถ ขี่รถต่ออีกทุกคนไปหาบ่อนพักอีกบัดนี้ เออสาวผู้ไทยไป ติดต่อหานตัวเพิ่นจะไปเห็นก่อน แต่เราก็จึงไปหาบ่อนพัก โทรหาลาวเลยเฮ้ย เฮ้ย โทรหาลาวเลย เราก็ได้บ้านพักนอนแล้วทุกคนเด้อ นอนพักผ่อนก่อนบัดนี้
เย้ จะไม่พี่
ซัมเมเล่คือว่า มีเมื่อยเลย นี่โดยเฉพาะผู้น้อยนี่ มีเมื่อยเลย เจอเลยไอ้ ดีเจอป่ะ
ติ๊กเกอร์
เฮา เฮาแล้วแล้วเฮานี่ ไม่ได้เฮ็ดเดือนเฮ็ดดาวแล้วเฮานี่มันอยู่ห้องน้อยๆนี่ สมราคาไม่เลยเนาะ สองแสนสาม ก็พออยู่อยู่ทุกคนเลย ห้องน้ำ เบิ่งมันเปิดห้องน้ำไผห้องน้ำไผ เปิดพี่วะ กว้างอยู่ได้ สมราคาอยู่ในเมืองอะไร
น้ำฉี่
คัน อยู่บ้านเฮานี่ซ้ำนี่นั่นประมาณ แสนปลาย
แสนหนึ่ง
บัดนี้พวกเราก็สินอนพักผ่อนกันทุกคนเลย จักจะไปทางเลยก่อนก็ เอาแหงก่อนทุกคนได้มีไว้
มีหลอด
<laughs> พากันเมารถเบิด ผู้คนเลยทุกคนเลย กันเปิดพวกเฮามาเบิ่งก็ขอหมู่กับเรือหลายเด้อ ท้ายพาเด้อขอโทษขออภัยทุกคน สามารถคอมเมนต์มาที่ชมได้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย